ในทางการแพทย์ ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ถือเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และเป็นเหตุฉุกเฉินที่ต้องรีบรักษาทันที หากปล่อยไว้นานอาจถึงแก่ชีวิตได้ ถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะได้รับการช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ แต่หากใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือเครื่อง เอ อี ดี ร่วมด้วย จะช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตให้สูงขึ้น ผู้ตรวจการแผ่นดินเล็งเห็นถึงความสำคัญของการติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี และการอบรมปฐมพยาบาลช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ จะสามารถลดอัตราการเสียชีวิต และเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านสาธารณสุข และความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งประชุมหารือและลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริง รวบรวมข้อมูล และศึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และมีข้อเสนอแนะ ดังนี้ หนึ่ง ให้มีการบังคับใช้กฎหมายติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ในสถานที่ต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีการกำหนดให้ติดตั้งในอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่แล้วก็ตาม แต่การกำหนดให้สถานที่อื่นๆติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ด้วยนั้น ต้องมีการพิจารณาประกอบกับกฎหมายที่อยู่ภายใต้อำนาจของหน่วยงานต่างๆด้วย โดยเฉพาะสถานที่ที่มีคนไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งสำรวจกฎหมายว่ามีฉบับใดบ้างที่ยังมีข้อจำกัดต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เกิดผลบังคับใช้ทางกฎหมายต่อไป สอง ให้มีการมอบหมายหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษา และตรวจสอบเครื่อง เอ อี ดี ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมถึงติดตั้งระบบ จี พี เอส กับตัวเครื่อง และควรมีแอปพลิเคชันในการประสานข้อมูล ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขและซ่อมแซม สาม ปัจจุบันมีการกำหนดให้เครื่อง เอ อี ดี เป็นการปฐมพยาบาลตามกฎหมาย ควรสร้างการรับรู้และความเข้าใจว่าเครื่อง เอ อี ดี ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานและผู้ป่วย ขณะใช้เครื่อง เอ อี ดี จะส่งเสียงให้คำแนะนำตลอดการใช้งาน
ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วย ติดแผ่นอิเล็กโทรด
และควรมีการติดตั้งป้ายหรือสัญลักษณ์การใช้งานเครื่อง เอ อี ดี ให้ชัดเจน สี่ ควรจัดทำระบบแสดงพิกัดจุดติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี พร้อมทั้งเชื่อมต่อระบบกับหน่วยปฏิบัติการ หรือศูนย์อำนวยการที่รับผิดชอบ รวมถึงขอความร่วมมือระบุจุดติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ใน Google Map พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ และนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันท่วงที ห้า ควรมีการบรรจุหลักสูตรการใช้งานเครื่อง เอ อี ดี และการปฐมพยาบาลด้วยวิธีการปั๊มหัวใจในสถานศึกษา รวมถึงสร้างเครือข่ายในการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนทราบถึงประโยชน์ของเครื่อง เอ อี ดี จากข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน จะช่วยผลักดันให้ทุกภาคส่วนเห็นถึงความสำคัญในการติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ไว้ในสถานที่ต่างๆ และนำไปสู่การปรับปรุงกฎหมาย ให้มีการบังคับใช้เครื่อง เอ อี ดี อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านสาธารณสุข และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน